สวัสดีครับทุกคนนี่คือช่อง MotorThai วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถ SUV ที่คนไทยหลายคนรอคอย และได้รับความนิยมต่อเนื่องมาอย่างยาวนาน นั่นก็คือ 2026 Toyota RAV4 รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยและความปลอดภัยจัดเต็ม พร้อมดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวทันสมัยกว่าเดิม ใครที่รักการเดินทางรักการลุยและอยากได้รถที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ บอกเลยว่าคลิปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนครับ 2026 Toyota RAV4 มาพร้อมรูปลักษณ์ที่ดุดันและแข็งแรงยิ่งขึ้น ไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่ให้ความสปอร์ตแบบเต็มขั้น กระจังหน้าขนาดใหญ่ลายตาข่ายช่วยเพิ่มบุคลิกความเป็นรถอเนกประสงค์ที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง เส้นสายด้านข้างถูกออกแบบให้ดูพรีเมียมและมีมิติ ล้ออัลลอยลายใหม่ช่วยเพิ่มความเท่และลงตัวมากกว่าเดิม ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายดีไซน์เข้มเฉียบคม พร้อมกันชนหลังทรงสปอร์ตที่ทำให้ RAV4 ดูลงตัวทั้งในเมืองและนอกเมือง ขยับเข้ามาภายในห้องโดยสารความสบายและความหรูหราถูกยกระดับขึ้น หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงคุณภาพสูงเบาะนั่งออกแบบให้รองรับสรีระได้เป็นอย่างดี พื้นที่นั่งด้านหลังและพื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวางขึ้นกว่าเดิมทำให้การเดินทางกลายเป็นเรื่องสบายๆไม่อึดอัดไม่ว่าคุณจะเป็นครอบครัวนักเดินทาง หรือจะใช้ขับในชีวิตประจำวันก็ลงตัวที่สุด ในส่วนของเครื่องยนต์ 2026 Toyota RAV4 มาพร้อมขุมพลังให้เลือกทั้งแบบเครื่องยนต์เบนซินและแบบไฮบริดใหม่ล่าสุด ที่ให้ทั้งความแรงและประหยัดน้ำมันไปพร้อมกัน รุ่นไฮบริดมอเตอร์ไฟฟ้าถูกปรับปรุงให้ตอบสนองไวขึ้น อัตราเร่งดีขึ้นและมอบการขับขี่ที่เงียบและนุ่มนวลยิ่งกว่าเดิม ระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะก็มีให้เลือกสำหรับสายลุย ช่วยเพิ่มการยึดเกาะและความมั่นใจเวลาขับบนถนนลื่น หรือเส้นทางวิบาก ความปลอดภัยคือจุดเด่นของ Toyota และในรุ่นนี้ก็จัดเต็มด้วย Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดที่มาพร้อมระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันตามรถคันหน้า ระบบแจ้งเตือนเมื่อออกนอกเลนและช่วยประคองรถให้อยู่ในเลน รวมไปถึงกล้องรอบคันที่ทำให้การจอดรถเป็นเรื่องง่ายขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ เทคโนโลยีทั้งหมดนี้ออกแบบมาเพื่อลดความเสี่ยงและเพิ่มความมั่นใจให้คนขับทุกสถานการณ์ เรื่องการขับขี่ก็ต้องบอกว่าราบรื่นและมั่นคงมากขึ้น ช่วงล่างถูกปรับปรุงใหม่ให้สมดุลระหว่างความนุ่มและความกระชับ การเข้าโค้งมั่นคงเบรกมั่นใจและพวงมาลัยแม่นยำทำให้การขับขี่ในเมืองหรือเดินทางไกลเป็นเรื่องสนุกยิ่งขึ้น ถ้าพูดถึงความคุ้มค่า Toyota RAV4 ก็ยังคงเป็นตัวเลือกที่หลายคนให้ความไว้วางใจ ค่าบำรุงรักษาต่ำความทนทานสูงและราคาขายต่อดีคือสิ่งที่ทำให้ RAV4 ขึ้นแท่นรถ SUV ที่คนไทยชื่นชอบมาอย่างยาวนาน และในรุ่น 2026 นี้ก็ได้เพิ่มทั้งฟีเจอร์และเทคโนโลยีมากมาย โดยยังคงคอนเซปต์ความคุ้มค่าราคาโดนใจเหมือนเดิม สำหรับคนที่กำลังมองหารถ SUV คันใหม่ที่ให้ได้ทั้งความปลอดภัย ความสบายความประหยัดและความเท่ Toyota RAV4 ปี 2026 คือหนึ่งในตัวเลือกที่ห้ามมองข้ามเด็ดขาด ใครที่กำลังรออยู่เตรียมเก็บเงินไว้เลยครับรับรองว่ารุ่นนี้เข้ามาเมื่อไหร่ ยอดจองต้องถล่มแน่นอน ถ้าชอบคลิปรถรุ่นใหม่แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง MotorThai ของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่เราจะพามาอัปเดตกันทุกสัปดาห์ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ